นี่แหละครับเป๊ป กวาร์ดิโอล่าบอกว่าอย่าทำเป็นหรอยน้องบ่าวมึงทำเป็นหรอยแล้วแล้วเอาตีนไปกินว่า นี่แหละครับเป๊ป กวาร์ดิโอล่าครับเป็นภาพคลิปล่าสุดที่มีหลุดออกมาครับเกือบจะมีเรื่องกับแฟนบอลคนหนึ่งนะครับเหตุการณ์นี้นะครับเกิดขณะที่เป๊ป กวาร์ดิโอล่านี่กำลังเดินอยู่นะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็มีแฟนบอลรายหนึ่งนะครับที่เขาเหมือนไปแซวเป๊ปครับบอกว่าโอเคเพื่อนมันก็แค่การพ่ายแพ้เกมเกมนึงล่ะ แต่หลังจากนั้นครับเหมือนเป๊ปไม่พอใจนะครับแล้วก็เดินหันหลังกลับมาตามภาพที่เห็นเลยนะครับเดินมานี่จะเอาเรื่องแฟนบอลคนดังกล่าวนะครับแล้วก็เป๊ปก็พูดประโยคเดิมๆซ้ำกันหลายรอบครับรู้ไหมการพ่ายแพ้มันเป็นยังไงมึงรู้หรือเปล่าการพ่ายแพ้มันเป็นยังไงเป๊ปก็ออกมาพูดประมาณอย่างนี้ครับหลังจากนั้นทีมงานของเป๊ปเองก็เข้าไปห้ามก็ดีครับเหตุการณ์นี้ก็ไม่ได้มีเหตุการณ์บานปลายถึงขั้นลงไม้ลงมือกันนะครับก็เป็นการแค่ฟาดคารมกันเฉยๆครับ โดยเหตุการณ์ดังกล่าวนี้นะครับ ในรายงานจาก Daily Mail ครับเขาได้บอกว่าคลิปนี้นะครับเกิดขึ้นไม่ใช่เกมที่หลังจากแพ้ลิเวอร์พูลไป 0-2 ครับแต่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อปลายฤดูกาลที่แล้วนะครับหลังจากเกมฟุตบอล FA ครับนะครับที่แมนซิตี้แพ้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไป 1-2 ในรอบชิงชนะเลิศครับเหตุการณ์นี้ก็ถือว่าเกิดขึ้นเมื่อช่วงปลายฤดูกาลที่แล้วนะครับก็เป็นการพิสูจน์ให้เห็นนะครับว่าคนอย่างเป๊ป กวาร์ดิโอล่านะครับเกลียดการพ่ายแพ้เป็นอย่างยิ่งเลยครับก็ไม่น่าแปลกใจเลยครับว่าทำไมที่เราได้เห็นภาพที่เป๊ปเอามือนี่ไปข่วนหัวตัวเองไปข่วนหน้าตัวเองครับเขาก็คงจะเกลียดความพ่ายแพ้เป็นอย่างยิ่งเลยครับและนี่แหละครับก็เป็นเหตุการณ์อีกหนึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับก็ เหตุการณ์นี้นะครับบางสื่อก็บอกนะครับว่ามันเป็นสิ่งที่เหมือน แฟนบอลนะครับอยากจะให้เป๊ปสนใจไงหมายถึงว่าไม่รู้จะทำยังไงเพราะเป๊ปเดินอยู่เป๊ปก็ไม่ได้หันมาแล้วแฟนบอลคนนี้ก็ใช้คำพูดดังกล่าวมันก็เลยทำให้เป๊ปเกิดความไม่พอใจเป็นอย่างยิ่งนะครับก็พยายามจะเข้าไปเอาเรื่องแฟนบอลคนนี้นะครับอ่ะแต่ก็ยังโชคดีครับเหตุการณ์นี้ก็ถือว่าเป็นคลิปที่มันเกิดขึ้นแล้วก็ไม่ได้มีเหตุการณ์บานปลายถึงขั้นลงไม้ลงมือกันนะครับมันก็เข้าใจได้เนาะอารมณ์ของคนที่เพิ่งแพ้มาแล้วก็ไปโดนการพูดยั่วยุเหน็บแนมอะไรประมาณนี้ครับต่อให้เป็นระดับเป๊ปก็ตามบางทีมันก็คนเรามันก็มีความโมโหที่แบบว่ามัน บางทีมันก็ต้องเลือกแซวเลือกเล่นให้ถูกกาลเทศะครับถ้าเลือกเล่นแซวไม่ถูกกาลเทศะมันก็จะเป็นลักษณะประมาณอย่างนี้แหละครับก็นั่นแหละครับก็เข้าใจนะผมก็เข้าใจเป๊ป กวาร์ดิโอล่าเหมือนกันนะครับถึงแม้ว่าบางทีหลายคนบอกเฮ้ยคุณต้องควบคุมอารมณ์ใช่ครับ ถ้าเราควบคุมอารมณ์ได้ก็จะดีที่สุดดีมากๆเลยครับไม่ต้องไปโต้ตอบแต่ก็ถือว่าบางคนการ หงุดหงิดบางทีบางวันนักบางวันมันก็อาจจะควบคุมอารมณ์ของตัวเองไม่ได้นะครับมันก็เป็นเรื่องปกติแต่ว่าถ้าควบคุมได้มันก็จะดีมากๆครับนี่นะครับก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับเป็นคลิปที่เป็นไวรัลเมื่อค่ำคืนนี้แหละครับ อ่ะหลังจากนี้นะครับเดี๋ยวมารอดูกันนะครับว่าสถานการณ์ของแมนซิตี้จะเป็นอย่างไรบ้างครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้ครับโอ้โห ใครจะไปคิดนะครับแมนซิตี้ของเป๊ป กวาร์ดิโอล่าไม่ชนะใคร 7 เกมติดต่อกันนะครับ แพ้คู่แข่งไป 6 เกม แล้วก็เสมอไป 1 เกมครับ เป็นเหตุการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในยุคสมัยของเป๊ป กวาร์ดิโอล่าในการคุมทีมครับ แต่ล่าสุดครับก็ถือว่าโชคดีเลยครับ เกมเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาก็สามารถกลับมาชนะได้แล้วนะครับ ก็ชนะทีมอย่างฟอเรสต์ไป 3-0 นะครับ ก็ถือว่าน่าจะเรียกความมั่นใจให้กับเป๊ปแล้วก็ลูกทีมได้พอสมควรนะครับ โดยหลังจากนี้นะครับโปรแกรมของแมนซิตี้นะครับก็จะมีโปรแกรมบุกไปเยือนพาเลซในช่วงสัปดาห์นี้นะครับ แล้วก็บุกไปเยือนม้าลายยูเว่ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเล่นในบ้านเจอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในสัปดาห์หน้าครับน่าดูมากๆนะครับคู่นี้ แล้วก็มีบุกไปเยือนวิลล่าเล่นในบ้านเจอกับเอเวอร์ตัน แล้วก็มีบุกไปเยือนเลสเตอร์ครับเล่นในบ้านเจอเวสต์แฮม ฟุตบอลเอฟเอครับช่วงต้นปีครับก็เล่นในบ้านเจอกับทีมอย่างเซาฟอร์ดแล้วก็หลังจากนั้นจะบุกไปเยือนทีมอย่างเบรนท์ฟอร์ดคือถ้าเกิดดูจากโปรแกรม 10 นัดหลังจากนี้ครับก็ถือว่าเป็นโปรแกรมที่ไม่ได้ยากมากสำหรับเป๊ป กวาร์ดิโอล่าก็มีโอกาสในการเรียกความมั่นใจและสามารถชนะรวดแบบยาวๆเข้าเบรกได้เหมือนกันนะครับทีมอย่างแมนซิตี้ครับนาทีนี้ผมก็เชื่อว่าถึงแม้ว่าจะ มีแต้มห่างจากลิเวอร์พูลในการลุ้นแชมป์อยู่นะครับแต่ก็เชื่อว่า ด้วยแต้มขนาดนี้ครับมันยังถือว่ายังห่างกันไม่เยอะนะครับห่างจากลิเวอร์พูลประมาณ 9 แต้มด้วยกันครับก็ถือว่าพรีเมียร์ลีกผมว่ายังตัดชื่อแมนซิตี้ออกไปไม่ได้ครับเพราะบทที่แมนซิตี้เข้าฝักเข้าฟอร์มครับทีมของเป๊ปก็ทำให้เห็นมาแล้วนะครับชนะคู่แข่งรัวๆ 20 นัดติดต่อกันเขาก็เคยทำมาแล้วนะครับก็ต้องมารอดูกันนะครับสุดท้ายจะเป็นอย่างไรครับและเพื่อนๆเลยครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับคิดว่าฤดูกาลนี้แมนซิตี้จะสามารถกลับมายืนอยู่ในจุดสูงสุดของตัวเองได้อีกครั้งหนึ่งหรือเปล่านะครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยได้เลยนะครับสุดท้ายนะครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับทุกช่องทางของช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะครับและอย่าลืมนะครับฝากไว้เหมือนเดิมครับสำหรับทางน้ำมันเอเมอรัลนะครับน้ำมันดีๆนะครับเพื่อสุขภาพนะครับนำมาซื้อมารับประทานกันครับเอเมอรัลนะครับรวมสิ่งดีๆไว้ในขวดเดียวกันนะครับฝากด้วยแล้วกันนะครับน้ำมันเพื่อสุขภาพอย่างเอเมอรัลครับ